พี่ดีบอกพี่นัทอะ
ของแบบพิมพ์นะคะ ส่วนใหญ่ตั้งแล้วเนี่ยหัวมันจะ
ไปลงบ้าน่พนันเสร็จ
เอ อขึ้นมาสูงเกินไปคือพิมพ์ปริ้นสูงกว่าฟอร์ม
บ้านพนันย้ายมาชั้นสามประชาการสองน้ำโฆษก
อย่างเงี้ยนะคะปริ้นสูงกว่าฟอร์ม ให้เรามาที่
เดี๋ยวน้ำโฆษกเสร็จมาไว้ห้องเรา
ปรินเตอร์ที่ที่เราจะปริ้นนะคะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาที่ property นะคะ
ผ่านลำโพงเปล่า
property แล้วมาที่อ้าวไม่ใช่นะคะ <laughs> ต้องมาที่
Preference
printer preference นะคะ มาที่ extension setting นะคะ
เล่นเกมไหม
ทีนี้เราจะเอาขึ้นหรือเอาซ้ายหรือขวาหรือขึ้นหรือลงก็ขึ้นอยู่กับ horizontal หรือ vertical นะคะ เราลอง horizontal ก่อนไหม เอา horizontal horizontal ก่อนไหมว่ามันไปซ้ายหรือเป็นขวา หรือว่าข้างล่างหรือข้างบน เราลอง test ดู เรา test เอาน้อยๆก่อน เอาสักห้ามันเยอะเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดู อ้าว
ไม่มีค่า fix ตายตัวใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมีนี่ไงค่ามันจะไม่ต่ำกว่าต่ำกว่านี้ไม่ได้ สูงกว่านี้ไม่ได้ มันจะมีค่าอ้าวลองดูนะคะ ลองดูก่อน ตอนนี้ เราคลิกดู property อ้าว ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเซตนะคะ ค่ากระดาษนี้ยังไม่ได้เซตเหมือนกัน ค่ากระดาษต้องเป็น letter นะคะ หรือ ยู เอส Standard นะคะเพราะ
อ๋อใช้ เอ สี่ ไม่ได้
เอ สี่ เนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่ากระดาษอันนี้เนี่ยมันครึ่งหนึ่งของ letter ถ้าเซตเป็น เอ สี่ แล้วจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่น มาตั้งให้มันเป็นกระดาษ letter ก่อนก็มาที่ปริ้นตัวปรินเตอร์คลิกขวา แล้วก็มาที่ property นะคะ property แล้วเซตนะคะ กระดาษทุกที่ที่มีการเซตกระดาษ
Performance
มาที่ advanced นะคะ advanced แล้วก็ printer default ตรงนี้ advanced ต้องเป็น letter นะคะ ถ้าเราเป็นกระดาษยาวๆแบบสมัยก่อนนี้ เราเป็น ยู เอส แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เราเป็นกระดาษ แคบลงนะคะ เราก็เซตให้เป็น letter นะคะ เพราะสองใบเสร็จ ถือเป็นหนึ่ง letter นะคะ letter ทีนี้ทุกที่อ่ะที่เป็นเซตกระดาษต้องเป็น letter หมด แล้วมันเป็นแบบเซตแบบ high speed เราไม่ต้องเปลี่ยนไม่เราไม่ต้องชัดมากกว่านี้ละ ให้เร็วดีกว่า ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็โอเคตรงนี้ไป นี้ไปดูอีกที่ไหนที่มีอีก เราก็ไปดู paper ตรงนี้มีไหม เปลี่ยนแล้วไหมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเราก็ไม่ต้องนะคะ Advanced ไปก็อันนี้เปลี่ยนแล้วมันก็โอเคไป โอเคไปก่อน แล้วก็มาที่ Advanced Setting ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ที่ Manual Manual เป็น เอ สี่ ได้ แต่ ไอตรงที่เป็น feed เนี่ยเป็นต้องเป็น letter เพราะฉะนั้นเราเป็น letter ให้หมดเลยดีกว่า นะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้มาปริ้นอะไรเขาปริ้นใบเสร็จอย่างเดียวเครื่อง dot matrix นะคะ เพราะฉะนั้นให้เป็น letter อย่างเดียว โอเคนะคะ โอเค ทีนี้ เราดู ของเราที่ preference ที่ x extension เป็นเท่านี้ นี่เราเลื่อนจาก ศูนย์ ศูนย์ มันจะ default มา ศูนย์ ศูนย์ เลื่อนมาเป็นจุดห้า แล้วเราลอง test ดูซิว่า มันลงมาไหม มันขยับผิดด้านหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวพี่อู๋พยายามจะจำให้ได้ว่า horizontal มันทางตั้งหรือทาง ทางนอนกันแน่ ถ้ามันยาวหยุดไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็อีก